สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกประธานาธิบดีอันเดรสมานูเอลโลเปซโอบราดอร์ผู้นำของเม็กซิโกได้ส่งหนังสือถึงประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐระบุอย่างตรงไปตรงมาว่ารัฐบาลสหรัฐมอบการสนับสนุนทางการเงินให้แก่องค์กรที่เคลื่อนไหวต่อต้านกฎหมายและรัฐบาลเม็กซิโกผ่านการดำเนินงานของหน่วยงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศหรือว่า ยู เอส เอส การดำเนินการดังกล่าวของสหรัฐถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของรัฐเอกราชรัฐหนึ่งอย่างชัดเจนไม่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศและหลักการของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยประการทั้งปวงพร้อมทั้งเรียกร้องให้สหรัฐยุติการดำเนินการดังกล่าวผ่าน ยู เอส เอส ผู้นำเม็กซิโกเคยส่งหนังสือแบบเดียวกันนี้ถึงรัฐบาลสหรัฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าการที่สหรัฐให้การสนับสนุนทางการเงินแก่องค์กรเม็กซิกันต่อต้านการคอร์รัปชันและการนิรโทษถือเป็นการสนับสนุนการรัฐประหารทางการเมืองรูปแบบหนึ่งเนื่องจากรัฐบาลต่างชาติไม่สามารถให้เงินช่วยเหลือแก่องค์กรทางการเมืองได้ด้านกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและ ยู เอส เอส ปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีโจไบเดนขอให้สภาคองเกรสอนุมัติงบประมาณ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ สองจุดหนึ่งสาม ล้านล้านบาทสำหรับกระทรวงการต่างประเทศและ ยู เอส เอส ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวของผู้นำเม็กซิโกนั้นเนี่ยครับต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ผู้นำเม็กซิโกนั้นก็เคยออกมาสื่อสารไปยังสหรัฐอเมริกาเนื่องจากว่ามีความเคลื่อนไหวจากบรรดาสสและสวของสหรัฐอเมริกาได้มีการพูดถึงเม็กซิโกในสภาอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะการเรียกร้องให้กองทัพนั้นส่งกองกำลังทหารเพื่อเข้าไปปราบปรามแก๊งอาชญากรรมหรือว่าแก๊งค้ายาเสพติดในเม็กซิโกเพื่อที่จะไม่สามารถลำเลียงยาเสพติดส่งมายังสหรัฐอเมริกาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับผู้นำเม็กซิโกคือทางด้านประธานาธิบดีอันเดรสมานูเอลโลเปซโอบราดอร์นั้นเคยออกมาบอกนะครับว่าการกระทำแบบนั้นของสหรัฐก็คือเท่ากับว่าเป็นการล่วงล้ำอธิปไตยของเม็กซิโกซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแล้วก็นี่แหละครับล่าสุดนั้นเขาส่งหนังสือไปยังประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับว่าการที่สหรัฐนั้นให้งบประมาณสนับสนุนหน่วยงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศสหรัฐ ยู เอส เอส นั้นเนี่ยครับถือเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมแล้วก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเพราะไปให้เงินกับองค์กรทางการเมืองนะครับก็เท่ากับว่าการเมืองของสหรัฐนั้นเข้าไปครอบงำในประเทศเม็กซิโกนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการล่วงล้ำหรือว่าก้าวล้ำอธิปไตยของชาติที่เป็นเอกราชอย่างเม็กซิโกนั่นเองครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ